สวัสดีค่ะ คลิปนี้ เรามาชมการตัดแตงนะคะ คลิปนี้เรามาตัดแตงกัน เดี๋ยวเราไปชมกันเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ว่าเขาเฮ็ดแนวใด นี่จ้ะ ตัดแตง อ๋อ แมงเจาะมันบ่นี่
กินนมอยู่ ทันหย่านม
คือลอดเข่งหลายแท้
มันก็ยังเดินอยู่ อยู่น้อย
พามาชมตัดแตงนะคะ
ไปฮอด 6 ปีได้ ไม่ได้แม่นไปเฮิงได้หมอ แค่ 6 ปีหนึ่งได้ 6 ปีแล้วก็เบิด ไปถ่ายเอา เอามาใหญ่ๆ มันไม่ถ่าย
ถ่ายตัดแตง
ถ่ายดีๆ แต่กองนะมาใหญ่ขนาดนั้นเลยนะ
ฉันจะถ่ายมือ
พ้นกลางคืนเลย
ลอดเข่งลายขนาดเนาะ
ซ้ำนี่ คันมันเอา 2 โลได้ 2 โลครึ่ง
เป็นวงเลย
นี่มันจับสาม
เอา
เออ เดี๋ยว มื้อแลง มื้อแลง
ขนาด 2 โลก็ฉันหลุดมือแล้ว
เออ มา
แห้งหมด แห้งมีมี่แล้ว
ฉีดกลางคืนเลย
เขาเอามาน้อยนำ
เออ ก็
เขาเอามาน้อยคือมาน้อยนำ
เช้านี่
มีฮู้
เมื่อวาน
แล้วแต่เขา
ฮะ
แล้วแต่เขา
เขาไม่รู้จักเลย
เอามันมี
แล้วแต่เขาจัดให้
คนนั่งขึ้นแตงมื้อเนี่ยคน
โอ้ย มันป่านี่มันมีอะไรมันเลยนะ สัญญาณหลายอยู่
คนซักมาเมื่อเช้า
หลุมดำ ติดหลุมดำ
เมื่อวานนี่เขาอยู่
ว่ามันอยู่ห้วยของสามโล
เมื่อแลงค่ะ เมื่อฉีดตอนกลางคืนเลย
โอ้ ฉีดกลางคืนเลยบ่ บงมันหากินเลยบ่ ตายเบิด
กลางคืน
กลางคืนบ่
ฉีดกลางคืนเลย
ถ้าฉีดนี่คือโตมันน่ะ
กลางเว็นเนาะ กลางเว็นนอน
มาดูตัดแตงนะคะทุกคน
แล้วนี่แล้วก็เมื่อค่ำหมดแล้ว มีเกิน 10 ทางกับขีดกลางคืนนะบ่าว บงมัน
ไปเพื่อลูกเมียอะไรเนาะ
คนมาหื้อแตงมาใช่ มีแต่บงทั้งหมด
เพื่อเจ้าของมันก็บ่ยากแล้ว ได้เงินมาก็
เพิ่นเว้าง่ายๆ
ได้เงินมาซื้อ
เฮาเฮ็ดไปนี่ เพิ่นเฮาได้นี่ เสี้ยวหนึ่งน้อยๆ หั่นนะ ไปหากัน
เฮ้ย มันก็แล้ว แล้วก็เมือแล้ว ค่ำแล้วก็เมือแล้วเนาะ เมือ เมือ เมือ
ค่ำแล้วก็เมือ
เออ เมือ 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 มื้อแลงก็ กะสัญญาณค่อยมีดี อยู่แต่เขาพี้ อยู่แต่ดงพี้ เอา แล้วจะคุยกัน โอ้ย แล้วก็เมือครับ ห้าคัน
อยู่โคกอีโดย ไม่แม่นอยู่อันนั้น ไม่มีสัญญาณ
เขาจะปรุงยาเฮ้อ แล้วก็หมอแบตเสือหูแล้วก็ฉีด
หมอแบตเสือหู
เมือก่อน เมือก่อนนะ แล้วก็
ฮะ
ยังบ่กิน
ไม่ ยายโทรยังสิมาได้นี่ฮะ
เอาไปกินนะแม่
เออ แล้วก็เมือนะ อยู่ไอ้เถอะ โอ้ย
ดู มันหยัง
แล้วเอามาแตงไปเข่งหนึ่งอีพอ
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปฝากธนาคาร
อันนี้นะ เงินค่ามาแตง โอเค thank you มัน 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 เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน เพื่อจะได้ 8 นาทีนี่ก็พอแห้งแล้วนี่
คักขนาดเลยมา ตู้ก็ดี แต่ที่นี่กูหน่อยเวทนาเลย
มันมีได้น้ำ น้ำหมด น้ำนะ สามสระ
ของไปเอนี่มันยังอยู่น้ำ
โห ไปเอสระใหญ่ได มันขาดน้ำ มันเบิ่งเนี่ย มันผ่ากลาง น้ำมันมีพอ
นี่มันเลยอยู่สูงเลยอยู่ที่สระนี่
มาดูการตัดแตงนะคะทุกคน วันนี้เห็นมะแตงน้อยอยู่บ่ห้อง มันยายหันจะกินมะแตงน้อยสิ ยายสิมาหามะแตงน้อยมื้อนึงว่าซั่น
แตงน้อยแบบต้มกินนั่นแหละวะ
เออ เพิ่นจะกินนึ่งมัน
ไม่ได้ ไม่มี
หั่นละเบอ หาว่าไม่ได้ ไม่ได้ เพิ่นก็มีเสือ เพิ่นสิมาหาเองมื้อนี้เพิ่นว่า
แตงน้อยใหญ่
แตงนึ่งนั่นน่ะ
น้อยแบบนี้มีอยู่ น้อยต้มกินก็ไม่ได้
น้อยหนึ่ง
ไม่ได้เลย มันไม่เป็นเลยนะ
เออ มันหมด มันสุด
มันยาหอดอก มันเป็นหอดอก
เอาอีร่องนี้ เอาอีร่องนี้ 3 โล แล้วก็ร่องนั้นจับ 2 โลครึ่งมาเลย
เอาฟังผู้จัดการเพิ่นว่าเลย
<laughs>
เออ เฮาอยู่ผู้สาวนะ
เรามันทำตามคำสั่งได้บ่
ได้10 คันนี่แห่งคักเลยว่าน้องเพชรได้
แม่นเอามันหลายๆ มันอยู่ได้เครื่องซิปอยู่บ่
กว้างไปเลยว่ะ เห็นรถเขามาอีสองคันหัวเป็นแม่นี่สิค่อยให้เด้
เป็นเพอ
มันอยู่มา
เดี๋ยว ยังมาสั่งอีเคยหอยเยอะเมื่ออะไรเนาะ
เจเน็ตไปเอารถวีเอามาแต่งน้อยให้ว่ามันมีเกี่ยวกับในเฮาโดสรุปแล้วกี่
ข้ามแล้ว ง่ายเต็มมานะเฮ้ยเนาะรถอันแตงตลาดนัดอะนะเขาเข้าไป
ห่วยก็
มียังอีสองคันว่ะโอ้ยให้ก็คักเลยเนาะ
โย่ เมื่อเดี๋ยวนี้มาเข้าดอยติเมอร์แล้วไม่ได้เมื่อ
ย่างจกทงเลาะไปเลาะมาแล้วเนาะไปลำไล่น้ำขาว
เดี๋ยวแล้วก็รถแตงน้อยหลายดีน้อยที
เออ
โย่พอแต่
โอ้ยแตงน้อยหลายหลุดเขาซื้อแตงน้อยหลาย
เข้ามาซื้อเนาะ มาเกือบโยกตัวนี้น้อยหนึ่งอะมาเกือบว่าสัน5-6 พันเนาะแล้วก็
ดูนะคะทุกคนเก็บแล้วจ้าวันนี้เก็บแล้วผลผลิตก็ไม่ได้ตามเป้านะคะ
เดี๋ยวมันรับ
โอ้เนี่ย
ผลผลิตก็
เรามีลูกน้องเรามานะมัน
โอ้ไปขอนแก่นนั่นด
เราทำได้แค่นี้เราก็เอาแค่นี้แหละเนาะ
ี
แต่ก่อนก็แค่ว่าเพื่อนแค่คือแต่เก่าบ่แค่เฮาก็ได้ขึ้นเฮือนหรอกมันไม่ได้ลูกน้องอันนี้ใครอยู่มันเอาคนมางานนะ มันมีคน
มาดูกันตัดแตงนะคะทุกคน
อยู่ เขาเรียกน้ำกัน จะเอาไปเอาผู้ไปเอา
ว่าซิเมอร์
มันนี่แม่นคนแก่น
อ่ะขอนแก่นนั่นเลยเบอร์
บ้านดงบ้านดงน่ะมา
เอออันมันดุงมันดุง
อุดรนี่นะมา
อุดร
อยู่บ้านดงนี่
มันมาขอนแก่นอุดร
พอแล้วแม่แป๊บนี่ สร้างถอดแป๊บไปเลยแล้ว นี่สร้างถอดแป๊บได้ซอยไปไหน สร้างถอดแป๊บ ทำมาเทกันนี่มีโป่งเลยเอ้ยเขายังไม่เห็นมาโป่งยังหน่วย
มันน้อยมันสิโป่งบ่
บ้าน้อยก็โป่งมันนะโป่งฮะ
โย่
อันนี้มีโป่ง
เจ้าลิ้นยาขยายมันกับปู
ยังมีพ่อยังโป่งเอามา
มันน่ะลิ้นน่ะเล่นพี่เหลืออันจะฉีดยากะเบอร์มันมีแต่พอน้ำจากเธอมีแต่ยุบ
แตงก็แห่ๆวันนี้น่ะ มันมีคนโป่ง
เบอร์ยุบ
เนียนคือกันครับ
ตอนเอามาอันนั้น
ต้นไม้ต้นตีกัน
ฉีดยากันเชื้อราเข้าไปโลโอ้ยกระด้างไปเลยเบอร์มัน ฝนตกได้ส่งนะมีแต่แนวยังวะ มาดูการตัดแตงนะคะ
เรื่อยเลยไป
ตัดแต่เช้ามืดเลย
ว่าเขาไม่ได้ไป
สำหรับคลิปนี้ก็
ไปเอาเพื่อ
จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
มือเลิกเขาว่าสิไป
คลิปนี้พามาชมการตัดแตงค่ะ
โคแก่น
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะ มื้อนี้มัน